สวัสดีครับเช้าวันที่ 4 พฤษภานะครับ6โมงเช้าที่ 4 พฤษภา50 อัพนะครับแล้วก็มาลดไขมัน พุงกันเลยนะครับเริ่มเลย เป็นท่า ยกขานะครับ เดินยกขาให้สูงนะครับ แกว่งแขนไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นของตำรวจทหารก็เป็นท่า สวนสนามไปเลย <laughs> ครับ แล้วก็ท่า กระโดดปรบมือกลางอากาศนะครับ แล้วก็ท่าดันพื้นท่ามาตรฐาน สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ 4 พฤษภานะครับ เช้า 6 โมงเช้าเราก็มา ออกกำลังกายนะครับ สักประมาณ 5 นาที ไม่ถึง 10 นาทีดีครับแค่นี้ท่าทางในการกายบริหารก็ ยังเป็นท่าที่ <laughs> นึกขึ้นได้นะครับ ก็ทำต่อเนื่องกันไปใช้เวลาประมาณ 5 นาทีกว่าแค่นั้นเองครับ แต่ส่วนจะใช้กี่ท่านะครับ ในการทำแต่ละชุดแต่ละชุดเดี๋ยวเราเข้ามาปรับมากำหนดกันอีกทีหนึ่งว่าใช้ท่าอะไรบ้างครับ แต่นี้ที่ผมทำไปก็เป็นท่าที่ตัวเอง เคยทำเคยเล่นนะครับแค่นั้นเองแต่ยังไม่ได้ ถูกต้องนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยังไม่ได้มีการ อะไรล่ะ ทำให้มันแข็งแรงได้ <laughs> สภาพร่างกายแบบนี้ก็ค่อยๆปรับปรุงไปนะครับเพื่อให้ท่าทางมันสวยงามแล้วมันถูกต้องขึ้นมานะครับ ในส่วนของเพื่อนนะครับ50อัพนะครับทุกคนนะครับที่อยากจะลดไขมันลด พุงนะครับหน้าท้อง หรือว่าลดน้ำหนักนะครับเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มา ร่วมกันนะครับไปพร้อมๆกัน ผมเพิ่งเริ่มมาได้ 2-3 วันนี้นะครับ เราก็จะ ออกกำลังกายกันนะครับในช่วง6โมงเช้าของทุกวัน แล้วก็6โมงเย็นทุกวัน วันหนึ่งก็ใช้ประมาณเวลา5นาทีถึง10นาทีเพียงแค่นั้นเองนะครับส่วนที่เหลือก็เป็น เราก็ทำในส่วนของกิจกรรม นะครับกิจกรรมในการทำงานของเราไม่ว่าเป็นการเดินตามไปที่ต่างๆหรือว่าการขึ้นลงบันไดหรืออะไรพวกนี้นะครับก็ให้ใช้ส่วนนี้ให้มากที่สุดนะครับ ให้ใช้การออกกำลังกายการเดิน ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับจากนั้นเราก็มาออกกำลังกายในส่วนตัวของเรานะครับ กับ50อัพใครที่สนใจนะครับ5โมง6โมงเย็นแล้วก็6โมงเย็น6โมงเช้านะครับ ประมาณ5นาทีถึง10นาทีเราก็มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนในส่วนท่าทางในการเล่นนะครับ เพื่อนท่านไหนนะครับที่เห็นว่าควรปรับปรุงในท่าทางในการเล่นนะครับตรงนี้ก็เราก็แนะนำผมมาได้นะครับผมก็จะ ปรับปรุงตัวเองนะครับว่าจะเล่นกายบริหารในท่าไหนนะครับในส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการ กินอาหารนะครับก็พยายามที่จะมองดูอาหารที่เราจะกินแต่ละวันนะครับแต่ละมื้อนะครับให้มันครบ5หมู่มีประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะเรายกเว้นหรือว่ายกเลิกการกินอาหารอย่างเป็นพวกผัดพวกทอดนะครับพวกนี้กินเข้าไปก็ทำให้เกิดไขมันในร่างกายนะครับในส่วนอาหารอื่นๆเราก็กินตามปกตินะครับ แต่ก็ต้องลดปริมาณในการกินให้น้อยลงนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ50อัพนะครับมาลดไขมันลดพุงหน้าท้อง ลดน้ำหนักไปพร้อมๆกับผมนะครับขอบคุณมากครับที่ติด